ไม่ใช่จุดจบ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด ไม่มีใครบนโลกนี้ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลวมาก่อน เริ่มจากความเข้าใจผิดของหลายคน ที่คิดว่าความล้มเหลวเท่ากับความพ่ายแพ้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความล้มเหลวคือบทเรียน ที่ชีวิตมอบให้เพื่อที่จะพาเราเติบโตไปข้างหน้า เปรียบเสมือนกับการหัดเดินของเด็ก หกล้ม หลายครั้ง ล้มแล้วล้มเล่าจนกว่าจะเดินได้ก้าวแรก ตัวอย่างจากชีวิตจริงของเอดิสัน โทมัส เอดิสัน ล้มเหลวกว่า1,000 ครั้ง ก่อนจะก่อสร้างหลอดไฟได้สำเร็จ แต่คำพูดของเอดิสันไม่ได้ พูดว่าไม่ได้ล้มเหลว 1,000 ครั้ง แต่ฉันพบ 1,000 วิธีที่มันใช้ไม่ได้ผล ถ้าหากว่าเรากลัวล้มเหลว เราจะไม่มีวันได้เรียนรู้อะไร ว่าอะไรคือความสำเร็จที่แท้จริง การล้มแล้วเรียน ล้มแล้วลุก นั่นแหละมนุษย์ ความล้มเหลวไม่ได้มีไว้ให้จม แต่มันมีไว้ให้เรารู้ว่าเราทำอะไรพลาด และควรปรับปรุงอะไรใหม่ ทุกคนเคยล้ม ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลก ศิลปินชื่อดัง หรือแม้แต่คนธรรมดา แต่จุดสำคัญไม่ใช่ว่าคุณเคยล้มเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าคุณลุกขึ้นกี่ครั้ง คุณลุกขึ้นได้กี่ครั้งที่คุณล้ม แจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา ที่ถูกปฏิเสธจากงานกว่า 30 แห่ง หรือวอลต์ ดิสนีย์ที่เคยถูกบอกว่าไม่มีจินตนาการเพียงพอ ทุกครั้ง ทุกการล้มคือโอกาสในการเรียนรู้ ถ้าคุณไม่ลุกขึ้น ก็เท่ากับว่าคุณยอมแพ้ ทำไมคนเราต้องล้ม เพื่อที่จะเข้าใจคำว่าทนและแกร่งนั่นเอง การล้ม เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนตัวตนของเรา